สวัสดีครับพบกับเรานะครับหมอฟันวันธนาเช้านาวันหยุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมก็ได้มาอยู่ที่ <coughs> สวนกล้วยของตัวเองนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพานะครับทุกท่านนะครับมาดูนะครับในเรื่องของการ ทำน้ำหยดในสวนกล้วยนะครับ น้ำหยดในสวนกล้วยนะครับ เพราะว่า ก็สำหรับคนที่ มีเวลาน้อยเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เป็นสวนกล้วยนะครับที่เพิ่งปลูกนะครับได้อายุประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็การวางระบบน้ำนะครับ เป็นแบบไหนไปดูกันครับ ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าระบบน้ำของผมนะครับ ก็จะใช้เป็นระบบเทปน้ำหยดนะครับสำหรับต้นกล้วยเนาะในช่วงฤดูแล้งนะครับ เพราะว่า น้ำจะหาค่อนข้างยากหน่อยนะครับ อันนี้เราก็เลยใช้เป็นน้ำหยดแทนนะครับนี่เห็นไหมครับ มันก็จะเปียกแบบนี้นะครับ เป็นเทปน้ำหยดนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ยังสดชื่นอยู่นะครับ เพราะว่า ถ้ามันต้นกล้วยเขาไม่ชอบน้ำแฉะนะครับเขาชอบแบบชื้นๆนะครับ ส่วนระหว่างน้ำหยดนะครับเราก็สามารถเอาพืชอื่นมาปลูกได้นะอันนี้ผมปลูก แตงไทยนะครับ เราก็สามารถ เอาพืชอื่นมาปลูกได้นะครับ เพราะว่าน้ำหยดเนี่ยแล้วแต่เราจะเลือกนะครับว่าจะเป็นเทปที่มีระยะ 60 เซนติเมตรหรือว่าเป็น 30 เซนติเมตรก็ได้นะครับ ก็คือระยะห่างของแต่ละรูนั่นเองนะครับนี่ครับ ผมก็ใส่ไปนะครับมีทุเรียนแซมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปดูถังนะครับว่าเราใช้แบบไหนนะครับ แล้วก็กระบวนการเติมนะครับเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ นะครับ อันนี้ผมใช้ เป็นถังพลาสติกนะครับ200 ลิตรนะครับ2ถัง นะครับ2ถังโดยใช้ ปูน นะครับ ท่อปูนนะครับเป็นฐานนะครับ ซึ่งเราจะใช้ งบประมาณค่อนข้างน้อยนะครับ ก็อันนี้ท่อปูนกับฝาเนี่ย ท่อมันประมาณ120 บาทนะครับ ตอนนี้นะณเวลานี้คือเดือน มีนานะครับ ปี 2565 นะ อุปกรณ์ก่อสร้างค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้120 ฝาอีกประมาณ120 บาทนะครับ เนาะ นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาในราคา550นะครับ550นะครับเป็นถังมีฝานะครับ550 200 ลิตรนะครับ อันนี้ก็2ใบนะครับ550 2ใบนะครับ ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็เราก็มาเจาะนะครับ อย่างนี้นะครับ ใช้เป็นโฮซอขนาด ก็แล้วแต่เราจะใช้ท่อนะครับ ถ้าเราใช้ท่อ1นิ้วเนี่ย มันต้องใช้หัวเจาะนะครับ32มิลลิเมตรนะครับ32มิลลิเมตรนะครับ เจาะตรงๆนะครับ อย่าคว้านมากนะครับ ถ้าคว้านมากเนี่ย มันจะซึมตรงนี้นะครับ มันจะซึมนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวเกลียวนะครับ หัวเกลียวเรียกว่าเกลียวนอกนะครับ หัวข้อต่อเกลียวนอกนะครับเราก็ขันเข้าไปเนาะนะครับ แล้วก็ผมก็เชื่อมเข้าหา กันนะครับ นี่นะครับผมเชื่อมเข้าหาถัง2ถังนะครับ จริงๆผมจะทำก๊อกตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ทำเนาะแล้วก็มานี้ก็มีวาล์วนะครับ เป็นวาล์วแล้วก็1นิ้วนะครับ เป็นวาล์วแล้วก็ผมก็ลงเข้าไปท่อเมนนะครับ เนาะอันนี้จะเป็นท่อเมนนะครับ ท่อเมนมาหา ตัว จ่ายน้ำหยดนะครับ จ่ายน้ำหยดเนี่ยสามารถทำได้2แบบด้วยกัน ก็คือเราจะเจาะท่อ 16 มิลก็ได้นะครับ เจาะท่อ 16 มิลแล้วก็ใช้เป็นลูกยางนะครับ แล้วก็ใส่ตัววาล์วน้ำหยดเลยก็ได้ หรือจะทำแบบผมก็ได้นะครับ เป็น ข้อต่อ3ทางรถนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับ เพราะว่า ข้อดีข้อเสียต่างกันก็คือข้อดีคือ ตัวเจาะนะแบบเจาะนะ ข้อดีคือประหยัดข้อต่อ นะครับ ไม่ต้องต่ออะไรเยอะ นะครับ เจาะเสร็จใส่ลูกยางแล้วก็ใส่ข้อต่อได้เลยนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับก็ไว้ นะครับเผื่อเราเปลี่ยนนะครับ เราไม่ใช้น้ำหยดเราจะเปลี่ยนเป็นหัวอื่นก็ได้นะครับ เราก็ถอดออกเปลี่ยนเป็นก๊อกเปลี่ยนเป็น ท่อ PE ก็ได้นะครับ อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ผมก็ฝังไปนะครับ <coughs> นี่นะครับ น้ำหยดมันก็หยดไปนะครับ เนาะซึ่ง ตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามีตัวเติมน้ำด้วย มีตัวเติมน้ำเติมมาจากไหนนะครับ ผมก็ใช้เป็น โซลาร์เซลล์นะครับนี่นะครับ2แผงนะครับ โซลาร์เซลล์2แผงนะครับ เนาะก็ ใช้ โซลาร์เซลล์นะครับ ดูดน้ำมาจาก น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลเนาะนะครับ เป็นน้ำบาดาลแล้วก็ดูดขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาเติมถัง ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เติมถังนี้เพื่อให้ ระบบน้ำหยดนะครับ ได้หล่อเลี้ยงได้เพียงพอนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นต้นกล้วยนะครับ ถ้าเป็นต้นกล้วยเนี่ย2ถังนี้นะครับ เปิดเต็มเนี่ยมันจะไม่พอนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยจะต้องใช้ประมาณ4ถังนะ แล้วแต่จำนวนต้นด้วยนะครับ อันนี้ประมาณ60ต้นนะครับ60ต้นก็2ถังไม่พอนะครับ แต่ว่าถ้าเราเติมแบบนี้ มันก็จะสามารถเปียกชื้นได้เพียงพอนะครับ ซึ่งเราเปิดเนี่ยเปิดแค่วันละชั่วโมงเองนะครับ ผมเปิดวันละชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ท่อน้ำหยดเนี่ยมันจะจ่ายน้ำหยดไปที่ชั่วโมงละ40ลิตรนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง นี่จะเป็นเทปน้ำหยดนะ จะให้ดูปลายสายเนาะ เดี๋ยวผมเดินไปปลายสายเลยแล้วกันว่ามันเปียกขนาดไหนนะครับ อ๋อนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปียกไปนะครับ นี่ผมเปิดมาประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับ เนี่ยปลายสายนะครับปลายสายก็ยังหยดดีอยู่นะครับเห็นไหม นะครับ ซึ่งข้อดีของเทปน้ำหยดก็คือ หนึ่งก็คือเรา ไม่ต้องเจาะเราไม่ต้องเจาะเนาะนะครับ แล้วก็อัตราการไหลเนี่ยมันจะไหลสม่ำเสมอกันเนาะเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเทปนะครับแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งจะเป็นการชดเชยแรงดันอยู่ในท่ออยู่แล้วนะครับก็จะชดเชยให้ไหลสม่ำเสมอกันเนาะส่วน ที่เคยเห็นคลิปอื่นที่ผมทำนะครับจะเป็นท่อ PE เนาะนะครับแล้วก็ใช้การเจาะรูนะ ตัวนั้นนะครับจะเป็นข้อดีคือเราอยากให้หยดตรงไหนมันก็หยดตรงนั้นนะครับแต่ท่อ PE ส่วนท่อเทปน้ำหยดตัวนี้เราจะไม่สามารถ ให้หยดตามใจเราได้เนาะเพราะว่าเขาจะฟิกมาแล้วนะครับว่าระยะห่าง 60 30 เซนอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็น30ที่เจอนะ มีขายก็คือ20 30แล้วก็60นะครับ60เซนติเมตรระยะห่างของรูนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับระยะห่างของรูอันนี้รู หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอีกรูหนึ่งอยู่นี่นะครับแล้วก็อีกรูหนึ่งอยู่นี่นะครับ ก็ แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับถ้าเราปลูกพืชแบบถี่มากก็ใช้30เซนก็ได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็เสียดายน้ำเนาะเราก็ปลูกพืชอื่นแทนนะครับเข้าไปแทรกเข้าไปนะครับ ในระหว่างนี้เนาะนะครับอันนี้ก็ เป็นระบบน้ำหยดนะครับซึ่งใช้โซลาร์เซลล์ในการเติมน้ำนะครับ งบประมาณทั้งหมดเนาะ งบประมาณทั้งหมดที่ใช้นะครับก็ ลองบวกดูนะ ครับอันนี้550 510ก็1,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ท่อ4อันเนี้ยก็ ตกอยู่ประมาณ 1,100 นะครับ120 2อัน นะครับก็จะเป็น200กว่าบาทละนะครับ บวกฝาบวกอะไรก็ 1,100นะครับข้างบนอีก 1,100นะครับ ก็เป็น 2,000นะครับ ตัวท่อช่วงนี้แพงมากนะครับปีนี้นะครับปี65เนี่ยตัวอุปกรณ์ค่อนข้างแพงนะครับท่อ PVC เนี่ยตกอยู่ที่ท่อนละประมาณ 40-50 บาทนะครับขึ้นอยู่กับความหนานะครับ แล้วก็ตัวเทปน้ำหยดก็จะถูกหน่อยนะครับราคาประมาณหลักร้อยนะครับประมาณ400กว่าบาทนะครับ ม้วนหนึ่งนะครับม้วนเนี่ยผมใช้ยังเหลือเลยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมมันเหลือเยอะมากนะครับ คือซื้อมาคุ้มอ่ะ500 หลานะครับตัวนี้นะครับประมาณ400กว่าบาทนะครับ ซื้อจากGlobal นะครับ Global นะครับหรือไทยวัสดุก็มีนะครับแต่ว่า Global จะเยอะกว่านะครับ โอเคครับผมก็ เดี๋ยว มีอะไรนะครับสอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับผม ครับก็สวัสดีครับ